วันนี้วันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม 2564 เวลาเที่ยงคืน 54 นาที เราจะสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้น้องงูนะครับ น้องงูโดนรถทับเนาะ โอเคนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอผลบุญส่วนกุศลจากการที่ผมสวดพระคาถาชินบัญชรนี้ จงแบ่งปันไปให้น้องงูตัวนี้ได้ มีบุญนะครับ ไปในอีกภพอีกภูมิหนึ่งเพื่อไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นเนาะ นะครับสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิดขอให้น้องงูเหลือมตัวนี้นะครับได้ไปเกิดใหม่ในภพในภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนำผลบุญส่วนกุศลที่พี่เนี่ยเคยสวดเนี่ยแบ่งบุญแบ่งกุศลไปให้นะครับเป็นแสงนำทางให้น้องไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะครับ สาธุสาธุสาธุเนาะอันนี้น่า น้องเขาน่าจะโดนทับแล้วมีคนลากเข้ามานะครับ โอเคเนาะ ไปเกิดใหม่นะบ๊ายบาย โอเค อันนี้เป็นคาถาชินบัญชรนะครับที่ผมเคยสวด <coughs> แล้วก็จะแบ่งปันอุทิศส่วนกุศลเนี่ยไปให้น้องเขาเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับโอเคครับผมสวัสดีนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะครับ โอเคครับได้เวลาไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดู YouTube กันต่อนะครับ จะไปดู YouTube เรื่องรถซุปเปอร์คาร์ต่อนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ